ครีมกับบ่ค่อยกินเลยนะครีมเหลืออยู่พันเดียว นั้นถึง2-3 พัน
ดีครับ ครับพี่น้องครับวันนี้สิไปย่างไปหาบอมแบมนะครับ
หัวต้มไหม
พี่น้องครับ อยู่ไสน้อพี่
นั่นพวกเขามาละคนพี่เป่า
สวัสดีค่ะอ๋อก็บ่ได้มาเที่ยเนาะ
เออ
ก็ให้มาในสจร
ครั้งหลายนะพี่เป้าเด้อ
ของครั้งหลายนี่แหละรวมกลุ่มเด้อค่ะค่ะยังน่ะ
แฮปปี้สวัสดีครับ ป๊าดบ่เจ้าคือ
เฮ็ดดี
กลางที่นอนคักแท้ว่าแม่นอยู่เรือน
เฮ็ดดีค่ะบอกว่าเฮ็ดดีค่ะ
เออ
ตามสบายแต่ว่า
เจอกันที่ไหนครับพี่น้องค่ะที่มีฝากว่าจะมีน้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
พี่เป้าบ่ถือไปเนาะ
บ่ถือ
เชียร์ด้วยนะคะ
ป๊าดพี่น้องกางเกงลิงทั้งเทิง
บอมแบมค่ะบ๊ายบายค่ะ
อันพี่คนถือเขาเต้นนี่บ่ได้เด้เนี่ย
ทีนี้ค่ะอันนี้หางไว้เด้อค่ะ
เออ ถือบ่ถือหยังพี่มันหนักตัวสำหรับพี่บ่ถืออยู่แล้ว
แม่มาพัดลมชาร์จแบต
คันตากไว้ทั้งนอกก็คือสิบ่แห้งคือสิถือไอ้น้ำหมอก
กำลังเก็บของอยู่กำลังมาหอด
มันรักพารา
แม่แน่พี่กุ้ง
คุณเราคนเป็นใคร
เอาแม่ก็สินอนอยู่หั่นแม่
โอ้ยไม่ได้ขวมหัวแม่ ก็แบ่งเครื่องเต้นนี่คนละเครื่องเลยนี่
แบ่งครึ่ง
คนละเครื่องแบ่งเครื่องไอ้บอม
ก่อนหนูสิบ่เอาไปหันหนูก็ว่าแม่จะนอนอยู่
พี่เป้ากินข้าวแล้วบ่ค่ะ
อยู่แล้ว
กินแล้วกินข้าวกันยัง
ไปกินข้าว
ให้แม่นอนกันยับอันนี้ออกมา นี่
ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บร้านนั้น
อีหลีบ่พี่กุ้งโอ้พี่
ร้านไหนอะ
พี่บอลบอกใช่
หนูคืออยาก
เออเป็นหมอแม่ใหญ่น่ะแล้วใส่เสื้อ
นี่
หนูคืออยากข้าวปุ้นแท้
สีชมพูดอก
ไม่มีก็ได้
โมเมนกาวายันแม่
พี่กุ้ง
แซ่บ
สินคาร่ำสินกันยับออกมาทางนี้เอาเสือมาแทนทีนี้
อ๋อ
ที่เราบ่ค่อยคาร่ำอิหยังดอก ที่ไปได้เบิดมึงสิแขวนผ้าอนามัยไว้ทั้งคือกูก็รอดไปคือเก่า
แล้วก็อันนี้ก็รอดแต่ว่าแกมันขางนะพี่
อีหลี บ่เคยถือหยังแหม
นัก
หนูเชื่ออยู่พี่เป้า
มันชีวิตสิลุ่มๆดอนๆก็สร้างแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตแบบ
มันบลุ่มอยู่นะพี่
บ่ระแวงนะ
เป๋าบลุ่มอยู่แล้ว
ระแวงอย่างเดียวระแวงแต่ยามใดสิบ่มีเงินแค่นั้นล่ะ
เออแล้วถ้าสมมุติว่า เราเอาเตียงนี้สี่ห้าหลังแล้วอยู่ติดกันแล้วก็นอนพักเนาะ พักแรมก็คงจะโอเนาะ
กระเทินลาออกซะไปอยู่บ้าน
ไม่ใช่วันพักแรมไงเอาเตียงเอา
พักแรมวันไหนก่อน
21ไง
เอาในนี้
21 21ใดไหน
วันที่12งานบุรีรัมย์เจ้าภาพเพิ่นก็เลื่อนเด้อค่ะ
เออ
21ใด
ยี่สิฮอดนี่ไหม
21ธันวาวันเกิดข่อยอีกเนี่ย
เออว่าเราเดินทางจาก20ไปบุรีศรีสะเกษ
อยู่บ้าน บ่วันที่21น่ะมันบ่ได้วันที่21น่ะมีงานเด้
อยู่เมืองเลย
บ่แม่น21อยู่บ้านโพนยางบ้านบักฟิล์ม
อีหลีบ่พี่เป้า
20
21
บ่ไม่แสดงว่า20เลยนะมันจะมีวันเดินทางมาหนึ่งศรีสะเกษก่อนศรีสะเกษนะเออนั่นล่ะก่อนศรีสะเกษมือหนึ่ง
ใช่
ขอโทษลำผิดก่อน
20บ่
น่าจะ 20
ปีก่อน ปีก่อนวันที่20ก็พักแรมเด้
ผู้ใดล่ะเอาเนี่ยลงจังซี่แหม
เพราะวันที่20 มีงาน21พักแรม ปีก่อน
เลือดไหล
เอ้ยถูกปอ
วันที่20อยู่เมืองเลยเห็นบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้
19 ต้องเป็น19 เมืองเลยถ้า20พักเพราะมันไม่ทัน
ใช่ไหม
544 โล
พักสิพักอยู่บ้าน
ศรีสะเกษเนาะนั่งรถจะดักว่าหักพุ่นละรู้จะบอกให้
ก็สิพักอยู่บ้านแพงอยู่แล้ว
รับตื่นเดี๋ยวพอแล้ว
เฮ้อ เออ
มามามาสิรูปให้นี่มา
แต่วันที่8สิไปลงเกียร์แม่นำมาแม่
บ้ามันก็ห่างติ
ไป บอกกันอยู่นี่ว่าอยากไปแม่อยากไปเบิ่งกระเป๋า
เนาะแหย่กันไปเอาเรา
ไปเบิ่งกระเป๋ายังวะ
แม่นี่
ลงเกียร์ผมว่ามันขายเกียร์
ไม่ใช่เหรอเบาะหน้าว่างอยู่สองเบาะ
ลงเกียร์ผมว่าเป็นขายเกียร์ใส่น้องว่าได้ยินวะ
บอมแบมไปนำบ่ ไปลงเกียร์น่ะบ่
แต่สิมีพอภาพไปนะ
แหย่กันไปเรา
มาจะมาหา
อ๋อลุงบุญมาสิมาหาบโอเค
ว่าสิมีของฝากนะ
ถ้าพี่เป้ามีหมอยางแม่ก็ไปกับหนูก็ได้
โหตลาดของขายทั่วไป
ของฝากก็สิซื้อบ่าวเขมรมาฝาก
มีเบิดทุกอย่างเสียผ้านะแพ้รองเท้า
แม่
รองเท้ากอบรองเท้าแท้รองเท้า โอ้จุก
โอ้เจ็บเจ็บ
นี่เป็นตะบีบเถอะลูก
ดีบ่ได้ดอกเจ็บ
แม่
จ้า
ไปกับหนูก็ได้
จ้าไปก็ไปกันได้เบิดมาแต่มีรถ
เขาส่วนแม่เรียบร้อยแล้วแม่
อยากไปอยากไปเบิ่งกระเป๋า
แม่ถ้าไปซื้อกระเป๋า
โอ้ยมันบ่ได้
หนูอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งมื้อนั้นแต่ว่า หนูย้านหนูบ่มีหม้องเมี้ยนหนูก็เลยบ่ทันเอา
พี่เป้ากินน้ำยัง
บ่จ้ามีกินอยู่ซื้อมาแต่เซเว่นแล้ว
อิหยังเนี่ย
จะกินแต่ผู้ชายตอนนี้ขาดแคลนมาหลายมื้อ
บ่กินจ้ะคนเน่าๆน้ำก็บ่อาบ
โอ๊ย
ลิขสิทธิ์บ่นี่
ก็แล้วแต่
บ่ได้แค่คือข่อยได้เปากัน
พี่อ่านอันแต่
เดี๋ยวฝากกันนี้เนี่ย
อัน YouTube มันอันนั้นล่ะมันบอก
ฮะ
กระเป๋าเดี๋ยว
เว้าเล่นซื่อ
อ๋อ
สิไปรถคันนี้วะ ฮะ ทางเราอยู่สีปะ
เห็น
ทางไป
เลย
ไม่ใจยังตัวละนึงจำหนาได้
มีแต่คนให้กำลังใจเป่าอยู่คลิปข่อย
อิหยังล่ะบ่
ให้กำลังใจข้อยแหน่ข้อยเมื่อย
พี่เป้าหนูให้กำลังใจพี่เป้าเสมอผ่านทางจิต
แต่ละมื้อเขาเจ้าบ่รู้ดอกว่าฉันเจออิหยังแหน่
เออ
แม่กินน้ำบ่
หลายคนหลายอารมณ์ หลายคนหลายความคิด
เอาแต่น้ำเปล่านะลูกไม่กินน้ำเปล่า
ตามคลิปเมื่อวานนี่แหละช็อตเดียวตามคลิป
แต่กูสิเอาใจผู้ใดก่อน
เข้าใจเลยเห็นเปล่า
บ่ต้องไปเอาใจผู้ใดทั้งนั้น
บางมื้อก็ระเบิดเดะพี่น้องระเบิดลงรถตู้
บ่ต้องไปเอาใจผู้ใดเขาทั้งนั้น
ช็อตเดียวสามคลิป
คันข้อย
เขายังบ่เอาใจเราเลย
สิถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งนี่ก็สิคักอยู่ดอกแต่ว่าข้อย
เออ
ถ่ายบ่ได้
วันต่อไปเรากางเต็นท์อย่างนี้ก็โอนะแม่
แล้วแต่พี่กุ้งเลยพี่กุ้งเป็นคนกลางพี่กุ้งจะทำอะไรก็ทำเถอะ
เนาะถ้าพื้นที่ได้นะแบบนี้ก็โอนะ
มันหมอชิตทำไมไม่เตือกลางอย่างนี้ล่ะ
ได้นะ
อืม
ถ้าไม่มีรับเชิญหนูกลางได้นะ
หมอชิตก็ว่ามานดอกไปฝนก็ตกห้ามคนหลายๆซะ
การแป้งกับแบบว่าแม่มัน
ไม่ใช่ว่าไม่
มันตะปุ่นเลยค่ะ
ถ้ากองหนาสิหัวคนกลางได้ไม่เป่ากัน อันนี้เด้อขออันนี้เด้อแม่พร
กลางใส่ครับเอามาใส่ครับ
ปิยพร
จ๋า
ขออันนี้นะ
อะไรลูก
ลงเกียร์น่ะ
ขออะไร
สักสองสักสามแผ่น
อิหยัง
นี่แหละห้องด่าง
สังกะสี
โอ้อันนี้บ่เนี่ยปูแบบเขานั่งนี่บ่
เออซื้อมาไว้รถแบบนี้นะ
ใส่แบบใด
แบบนี้แหละแบบนี้นี่
โอ้แบบเป็นยังไงหน้าหนาบ่
ซื้อมาสักสองสามอันรถ
โอเคโอเคฮะ เอามา
ผมมีหมองเก็บกันละกันรถไฟลาย รถไฟคันใหญ่
โอเคโอเคโอเค
เอาคือบ่สั่งหนูหนูก็สิไปอยู่เด้อล่ะ
จดไว้ บันทึกไว้แล้ว
ก็บอกอยู่แหม
บันทึกแล้วแต่ว่าสิจำได้ว่าฮอดมื้อนั้น
หาที่บอกมาบอกย่ำๆอยู่แม่บอกซื้อมา
อีกหลายมื้ออยู่ว่ะ
บ่มั่นใจในตัว
บักเปียกว่าแม่นบักยูโร จ่อยหลายเพราะมันกันล่ะ
เราเอาหัวลงเกลือมีหัว
เขาบ่กินจ้าเทียนเน้นนอนบ่เน้นกินข้าวอะยังวะ
เพราะมันกัน
เน้นนอนบ่เน้นกินยังวะ
ซุมอยู่หั้นนอนอย่างเดียวนอนเชิด
ถ้าง่วงนอนแล้วบัดไม่กินข้าวปั๊บมันกินบ่แซ่บไหมครับมันต้อง
อ๋อจั่งซั้นติ
เน้นนอนบ่เน้น
บัดพี่คือนอนเบิดมื้อคือกินข้าวพี่ก็คือออกขี้โพคือเก่า
แม่นี่นอนบ่ได้คันว่าหิวก็ต้องกิน
อีพับเหรอ อีพับต้นใส่กระลังได้ อีก็อีเขียวไอ้ก็ใส่กระลังได้เด้อล่ะ เว้นไว้ใส่กระลังอาบน้ำแล้วก็สิใส่กระลังเลยล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ บ่เถียงดอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเถาะ
เสียงมึงตัวสิเผาให้เบิ่งเลย
อย่า อีพี่บ้ามันนั่งเป่าว่าเห็นมันเผาสารอีกแล้วหมู่บ้าน
อิหยังเกาะ
มันเผาสารอีกแล้วหมู่บ้านเป็นบ่ายอีกแล้ว
มื้อเช้า มื้อเช้ามื้อเช้า
เผาสาดเฮ็ดหยัง
มื้อเช้านี่
หนูอาบน้ำหนูหวกไปกำลังสิจูดพอดีหนูก็เลยสิแล่นไปสิหนูก็ย้านศีลหนูหลุด
เผาอิหยัง เผาเฮ็ดหยัง
เสาซื้อศูนย์ว่าเขาไปปูแล้วบ่เก็บ
ยืมก็บ่ยืมไหม
ยืมก็บ่ยืม
ผู้ใดล่ะ
เก็บมากก็บ่เก็บ
อืม
จะเบา
เผาสร้างแบบสาดเจ้าของแหม
ว่าต้องออกซื้อบ่ต้องออกซื้อออกซื้อ
ไม่เผาสารเจ้าของเหรอมันจะบ่แหน่
หนูกำลังสิแล่นไปดึงไว้หนูเสียดาย
สารเจ้าของ อีพี่ว่าเอ้ยจะเรียกให้น้องเบาน้องบาจัง
ว่าหยังดอกถูกอยู่ดอกไปซื้ออยู่โรงเกลือผืนละ110 บาท
สารกระสายเจ้าของมันสิเป็นหยัง
เอ้จนว่าโอ้ยว่าซั่นดอก
มีแต่คนโง่แหละที่เผาสาดตัวเอง
งำโง่ กูบ่ต้องใส่กูบ่ได้ใส่มึงก็บ่ต้องใส่จังซี่
เจ้าคือบ่เผาเต็นท์โลดยาย
บ่
ข้อยว่าตำนานเผาเต็นท์นี่เลิศสุดเผาสาดบ่ปานใด
ถ้าแต่พอเต้นเลยเนาะ
นี่จูแต่เต็นท์แม่ปีพี่มาพี่ไล่มาพี่
กันจูดเต้นนี่ก็บ่จูดเต้นผูสกอนข้างน่ะอันรถ เครื่องปั่นนั่น จูดต่อกันมาหรือ3 4หลังหาหลังหั่นนะ
เห็นหน้าหนูแล้วยัง
มาเห็นคือเก่ามันมืด
ให้แม่ละเอียดหัว
จูใส่ความพอดี
ตะกี้มันหูแต่แม่เนาะแบบมันน้องไม่เห็นให้น้องเห็นมันบ่เห็นดอก
เต้หนูว่า หนูก็คือได้สองอย่างก็คือว่าอย่างแรกมันเก่าแล้วแล้วสิจุดถิ่มอย่างที่สองเราศูนย์แท้ๆเลยหนูว่า
นึกว่าเราสาบขาดไม่ตรวจกินเนาะ
บอมบอมบอมสารพื้นนั่นถูกจุดแล้วบอมหนูว่า <laughs> ใจเราเนาะโอ้
ไม่ไงไม่ไงอันเอไปไสนี่
บ่เป็นแล้วนางอยู่ สันแล้วก็ไปรอ